สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอช้างกลาง จังหวัดนครศรีธรรมราช ประกาศเจตจำนงสุจริต ต่อต้านคอร์รัปชัน มีประสิทธิภาพ ทันสมัย โปร่งใส ตรวจสอบได้
ด้วยความเชื่อว่า ผู้ที่ทำหน้าที่ในการเป็นพัฒนากรหรือพัฒนาการอำเภอนะ รวมไปถึง ประชาชนที่มีส่วนร่วมด้วย เขาทำงานด้วยอุดมคติที่สูงอยู่แล้ว อย่างน้อยๆก็คือปรัชญา ที่จะต้องถืออยู่มั่นอยู่ในใจว่าก็คือทำงาน เพื่อประชาชนและร่วมคิดร่วมทำกับประชาชนเพราะ สิ่งที่สำคัญก็คือผลประโยชน์ ก็ก็คือประโยชน์และความสุขของประชาชน นั่นก็คือถ้าคนเรามีหัวใจที่ทำงานคิดคิดอย่างนี้ ก็จะทำให้ ความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการพัฒนาของชุมชนนั้นต้องสำเร็จผลและเป็นที่น่าพึงพอใจ ประกอบกับว่า วันนี้ พัฒนาการชุมชน ได้ ถือเอา คติ ที่สำคัญประการหนึ่งก็คือศาสตร์ของพระราชาเพื่อพัฒนาชุมชน ซึ่งถือว่าเป็นหลักที่สำคัญอย่างยิ่งในการที่จะสร้างความมั่นใจ ให้กับประชาชนได้เพราะว่า โดยความเชื่อถือแล้วประชาชนโดยทั่วไปทั่วทั้งประเทศ ต่างมีความยึดมั่น ในศาสตร์ของพระราชา แล้วก็เมื่อองค์กรในทางของประเทศที่สำคัญก็คือ ในชุมชนนะนะมีพัฒนาการชุมชนเอาปรัชญานี้มาปฏิบัติ เชื่อว่าย่อมจะเป็นที่ตั้งแห่งความศรัทธาเกิดขึ้นอย่างมั่นคงกับประชาชนได้ที่สุดแล้ว ก็จะเป็นความพึงพอใจต่อกันไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการและส่วนประชาชน ขอเจริญพร
ครับก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทางพัฒนาชุมสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอช้างกลางครับที่ ได้ทำภารกิจ ที่สำคัญของรัฐบาลและก็ของกระทรวงมหาดไทยได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับแล้วก็โครงการต่างๆนี้ได้มี เป็นโครงการที่มีความโปร่งใสตรวจสอบได้นะครับแล้วก็ประชาชนนี้ได้ประโยชน์นะครับจากการที่ได้ลงพื้นที่โดย ไม่ไม่ไม่ได้บอกทาง พัฒนาพัฒนาการนะครับก็ไปตามกลุ่มอาชีพต่างๆเนี่ยก็พบว่า กลุ่มอาชีพเนี่ยเขาสะท้อนออกมาเนี่ยว่าการทำงานของพัฒนากรและก็พัฒนาการของอำเภอช้างกลางเนี่ยเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ มี ไม่มีไม่มีการเรียกรับผลประโยชน์ใดๆใดๆนะครับในพื้นที่แล้วก็รวมถึงว่ามีการสนับสนุนส่งเสริมเนี่ยให้มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆเนี่ยให้ให้ดียิ่งยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับตรงนี้ต้องขอขอบคุณทางสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอช้างกลางมากครับก็ขอขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภัสสรสมวงศ์ปลัดอำเภอรับผิดชอบงานศูนย์ดำรงธรรม ปฏิบัติหน้าที่ณที่ว่าการอำเภอช้างกลางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ จากการปฏิบัติหน้าที่ที่ผ่านมานะคะ ศูนย์ดำรงธรรมยังไม่เคยได้รับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์จากการทำงานของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอช้างกลางค่ะ ด้วยสำนักงานพัฒนาชุมชนปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตโปร่งใสและมีการเข้าถึงประชาชน ตลอดจนลงไปแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนความยากจนให้กับประชาชนในพื้นที่ สุดท้ายนี้ก็คือก็คือการดำเนินงานของพัฒนาชุมชนอำเภอช้างกลางถือได้ว่ายอดเยี่ยมและเป็นแบบอย่างที่ดีค่ะ
สวัสดีครับ กับผมนายถาวรจันทบุรี ตำแหน่งผู้อำนวยอำนวยการกองช่าง เทศบาลตำบลหลักช้างอำเภอช้างกลางจังหวัดนครศรีธรรมราชภายใต้การนำของ นายธรรมศักดิ์เกศสุรินทร์นายกเทศมนตรีตำบลหลักช้างนะครับ จากการที่ ข้าพเจ้าได้ทำงานร่วมกับ ทางพัฒนาชุมชนอำเภอช้างกลาง โครงการ โคกหนองนาโมเดลนะครับ ไม่ได้ทำให้ข้าพเจ้าลำบากใจนะครับเพราะ ได้ทำงานไปตามขั้นตอนของทางราชการเกิดความสุข ความสบายใจทุกฝ่ายนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ภายใต้ หลักการที่เรายึดกัน ทุกฝ่ายก็คือ งานถูกต้อง ถูกใจไม่ขัดต่อระเบียบนะครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวดุลชนกพร้อมพงศ์นะคะ ตำแหน่งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ด ตำบลช้างกลาง อำเภอช้างกลาง จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ในส่วนของความรู้สึกต่อพัฒนาชุมชนอำเภอช้างกลางนะคะ ในการทำงานร่วมมือกับประชาชนนี้มีประสิทธิภาพมากค่ะ ในส่วนของโครงการหรืองบประมาณทุกอย่างนี้เราได้มาอย่างคุ้มค่านะคะ แล้วก็ในเรื่องของความโปร่งใสนี้ไม่ต้องพูดถึงค่ะ การทำงานของพัฒนาชุมชนอำเภอช้างกลางนี้ ในการทำทุกครั้งมีการตรวจสอบได้อย่างถูกต้องค่ะ และประโยชน์จากชาวบ้านที่ได้นะคะ ก็ได้คุ้มค่าค่ะ คุ้มค่ามากในการอบรมหรือโครงการอะไรทุกอย่างนะคะ สุดท้ายนะคะ ในส่วนของพัฒนาชุมชนอำเภอช้างกลางนี้มีการทำงานถูกต้องถูกใจไม่ขัดระเบียบ ไม่เอาเปรียบประชาชนค่ะ ถูกใจค่ะ
พัฒนาชุมชนใสสะอาด ถูกต้อง ถูกใจ ไม่ขัดระเบียบ